คันนี้นะคะ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2013 นะคะ สีสันสดใสนะคะ สไตล์น่ารักน่ารักคันนี้เลยนะคะ ราคาเพียงนะคะ 239,000 บาท ผ่อนสบายๆนะคะ 4,900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ 72 งวด เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านเดิมนะคะ ทำไฟมาค่ะ ก็จะเป็นไฟลูกแก้วนะคะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวรังผึ้งอะค่ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้ายังได้ชุดแต่งฟรีรอบคันด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งของตัว Swift ของศูนย์นะคะ นอกจากจะสวยและคุ้มค่านะคะ ราคาประหยัดคันนี้ยังได้ของแถมฟรีๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งรอบคันล้อแม็กแล้วก็เบาะหนัง เรามาดูกันหน่อยดีกว่านะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวล้อแม็กตัวนี้จะเป็น two-tone นะคะล้ออัลลอยตัดกับสีดำนะคะ ซึ่งจะเข้ากับสีน้ำเงินมากๆเลยเนาะสวยมากๆเลยนะคะคันนี้สไตล์น่ารักน่ารักนะคะ ราคา 200,000 กว่าบาทเอง ภายในสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่พรมผ้ายางนะคะ เดี๋ยวจะใส่พรมผ้ายางเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้ายน้ำเงินให้เข้ากับตัวรถไปเลยนะคะ ตัวเบาะหนังเนี่ยเป็นเปลี่ยนใหม่เลยนะ เราสั่งเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะคะ กลิ่นหอมๆไปเลย สีดำด้ายน้ำเงินให้เข้ากับตัวรถนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ multifunction สวยนะคะ พร้อมใช้งานรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นรุ่นท็อปของ GLX ของ Suzuki Swift เลยนะคะ หน้าจอวิทยุนะคะ ตรงนี้ Air Auto อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ระบบนะคะ หมุนเวียนนะคะ ไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ คอนโซลไม่มีลอกไม่มีลายไม่มีด่างนะคะ แล้วคันนี้นะคะผ่านการใช้งานเพียงแค่นะคะ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถบ้านมือเดียวมีประกันภัยชั้น 1นะคะ เกียร์ออโต้ เบาะด้านท้ายเนี่ยก็สวยนะคะ เบาะด้านท้ายเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราสั่งพรมผ้ายางมาใส่ให้เช่นกันนะคะ น่ารักน่ารักเลยนะคะคันนี้ ด้านท้าย มีถังน้ำมันด้วยกำลังจะซื้อน้ำมันนะคะ <laughs> อันนี้เราสามารถเอาออกได้นะคะ เป็นตัวปิดกั้นสัมภาระนะคะ เวลาแบบ วางของเลยอย่างเงี้ยค่ะแอร์จะได้ไม่เข้ามาถึงตรงนี้นะคะแอร์จะได้ฉ่ำขึ้น แต่ถ้ากรณีนะคะ เราต้องการพับเบาะนะคะ ก็จะเป็นพับแยกนะคะ พับแยกเป็น 40 60 นะคะ มีพับแยกได้เลยนะคะ รุ่นนี้เนาะ โอเค ชุดแต่งอันนี้เป็นชุดแต่งท่อคู่นะคะ เพื่อให้ดูเล้าดูมีอารมณ์ในการขับขี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ 2 จุด ท่อคู่ชุดแต่งรอบคันคันนี้นะคะ สวยกริบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องระบบทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยนะคะ ภาษีก็ไม่ขาดนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดก็ยังมีประกันภัยชั้น 1ด้วย เราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้การันตีได้เลยนะคะรถบ้านมือเดียวแล้วก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมบอดี้เดิมนะคะลูกค้าเช็คระยะศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะคันหน้าก็สวยกิฟเลยค่ะไม่มีชนหนักไม่มีการเปลี่ยนคันหน้านะคะตัวด้านข้างก็สวยค่ะตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเบ้าโช้คอะค่ะก็สวยด้วยนะคะเบ้าโช้คเดิมโรงงานเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะเชสซีรถนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงเป๊ะนะคะ ตรงกับเล่มรถนะคะตัวด้านข้างอะค่ะตัวชิ้นส่วนเนี่ยก็ยังคงเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องการันตีได้เลยนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆนะคะของทางเต็นท์ Prostar Auto Car88 นะคะคันนี้นะคะราคาก็ไม่ได้สูงด้วยนะคะราคาคุ้มค่าสีสันน่ารักแบบนี้นะคะ 239,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,900 บาทเพียง 72 งวดนะคะของทางเต็นท์ Prostar เลยค่ะ